สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Friends Tarot และ Sacred Earth Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลข 1 4 5 6 8 9 10 13 31 14 และ 41 วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ Random for You การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ Page of Cups ใครคนนี้ จะมาแสดงความรักที่ชัดเจน จะมามอบหัวใจให้คุณ จะมาบอกรัก จะพาคุณไปในบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติก ให้คุณเชื่อใจ ให้คุณมั่นใจ ว่าการที่เขาแสดงออกนี้ เป็นพลังงานของความรักที่จริงใจอย่างแท้จริง ใครคนนี้ไม่เคยที่จะแสดงออกในความรักในความรู้สึกที่มีต่อคุณอย่างชัดเจน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเรื่องแรกที่คุณจะยิ้มหวาน เขาจะเข้ามามอบความรัก ที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ เป็นความรักที่มีพลังงานของความสดใสร่าเริง เขากลับมาด้วยพลังงานที่ดี ไม่ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทุกข์เครียด มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจ เขาจะเอาใจคุณสารพัด อะไรที่คุณอยากได้อยากมีอยากไป ใครคนนี้จะตามใจคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง Six of Cups พลังงานใครคนนี้เป็นคนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่า สามีภรรยาเก่า หรือเป็นคนที่รู้จักกันเนิ่นนานแล้ว แล้วกลับมาพบเจอกันตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเกิดเป็นความรัก อีกความหมายของไพ่ใบนี้ ใครคนนี้เป็นคู่จากอดีตชาติ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคปัญหาใด แม้จะมีบททดสอบที่ยากเย็น บททดสอบของความห่างไกลหรือความไม่เข้าใจ ใครคนนี้จะกลับมาเปลี่ยนแปลงพลังงานความสัมพันธ์ ให้คุณได้รับความสุขสมหวังในรัก เขาจะเอากุหลาบช่อใหญ่มาง้อคุณ มาขอโทษ มาอธิบายความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีในวันที่คุณนิ่งเงียบไป หรือวันที่มีประเด็นปัญหากัน การกลับมาครั้งนี้ เขาจะพูดสื่อสารทุกอย่าง อย่างตรงไปตรงมา อย่างที่ตรงตามความรู้สึกของหัวใจ Five of Swords ในอดีตใครคนนี้ทำผิดต่อคุณ มีเรื่องที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน มีคำพูดที่รุนแรง คำพูดที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ เขาไม่คิดว่าวันที่มีประเด็นปัญหากัน แล้วเดินหันหลังจากคุณมา จะต้องเดินกลับไปในความสัมพันธ์ ไม่คิดว่าคุณจะสำคัญ ไม่คิดว่าเขาจะรักคุณได้มากมายขนาดนี้ สถานการณ์ในวันที่เขาห่างไกลคุณออกมา เขาเสียใจ เขารู้สึกผิด เขาเจ็บปวด ไม่สามารถที่จะกอดเก็บความผิดที่เคยทำร้ายจิตใจคุณได้ เขาอยากที่จะแก้ไขนิสัยไม่ดี เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวด กลับมาเยียวยาคุณด้วยความรัก กลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นที่รัก เขาจะปกป้องดูแลคุณ จะไม่มีวันที่จะทำร้ายจิตใจ พลังงานในวันที่เขากลับมา หัวใจของคุณคือสิ่งที่มีคุณค่า ไม่มีวันที่เขาจะทำร้าย ไม่มีวันที่เขาจะทำให้คุณเสียใจ The Hermit สถานการณ์ที่คุณนิ่งเงียบกันไป เขาส่องคุณหนักมาก ในความนิ่งเงียบนั้น แต่รู้ทุกความเคลื่อนไหวของคุณ เขาได้เรียนรู้คุณ ศึกษาคุณ อยู่ในที่ของเขา เขามั่นใจว่าคุณเป็นคนดี และเขายิ่งเสียใจ เมื่อมองเห็นความจริงใจของคุณ การกระทำที่ดีของคุณที่คุณเคยทำเพื่อเขา ในความนิ่งเงียบนั้น มีการตื่นรู้ มีการมองเห็นความจริง ความรู้สึกผิดและเจ็บปวดยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งบีบคั้นให้เขาอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ Nine of Wands สุดท้ายเขาจะกลับมา กลับมาด้วยความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะใจคุณ อยากจะกลับเข้ามาจีบคุณอย่างจริงใจและจริงจัง ทุกคำพูดใดที่เคยทำร้ายจิตใจ เขาจะขอโทษ เขาจะจดจำ และเขาจะไม่ทำอีก จะไม่พูดอีก พลังงานที่เขากลับมาครั้งนี้ เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมาก ที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง Page of Swords กลับมาเป็นเจ้ากระต่ายน้อย ตัวเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ ความรู้สึกผิดทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่มีความสดใสน่ารัก ที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เขาจะกลับมาเป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ เขาจะทำให้คุณหัวเราะมากขึ้น ทำให้คุณมีรอยยิ้มมากขึ้น แต่ในความน่ารักเนี้ย ก็แฝงไปด้วยความเป็นผู้นำ ความเด็ดขาด ความเด็ดเดี่ยว มีความอ่อนโยนภายใต้ความเข้มแข็ง พร้อมที่จะดูแลคุณ ปกป้องคุณ ในขณะเวลาเดียวกันก็พร้อมที่จะทำให้คุณหัวเราะได้ยิ้มได้ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ นะเขาไม่เคยที่จะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานแบบนี้เพราะใคร แต่เพราะเขารักคุณ เขาจึงยอมปรับเปลี่ยนข้อเสีย ความแข็งกระด้าง หรือพลังงานใดก็ตามที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ เขาจะไม่ทำมันอีก Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงพลังงานลบจิตด้านมืดในตัวของเขา เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจริงใจ เขาเปิดกว้าง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาโกหกปิดบังหรือหลอกลวงคุณอีก ตัวเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้น ใจเย็นขึ้น ก่อนที่จะพูดสิ่งใดก็จะคิดก่อน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ที่เขาใช้ความพยายามและความตั้งใจ ในการเปลี่ยนนิสัยเดิมๆที่เคยชินที่เป็นมาเนิ่นนาน เขาอยากเป็นคนรักที่ดีของคุณ เพราะคุณมีคุณค่าจึงมีเหตุผลที่สำคัญมากพอที่เขาจะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ Eight of Cups สถานการณ์ที่คุณห่างเหินห่างไกล หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ เขารอคุณนะ เขาคิดว่าคุณคงจะกลับมาติดต่อสื่อสารกลับมาในความสัมพันธ์ แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด คุณเดินหน้าแล้วไม่ย้อนคืน คุณเลือกที่จะกอดตัวเอง เยียวยาหัวใจตัวเอง จากการกระทำที่ถูกเขาทำร้าย คำพูดที่เสียดแทงจิตใจหรือการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีคุณค่าในวันที่อยู่เคียงข้างเขา ยิ่งคุณห่างไกลออกมาเท่าไหร่ หัวใจคุณยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น Nine of Swords และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เขาจะไม่มีวันยอมสูญเสียคุณ เขาจะไม่มีวันยอมปล่อยคุณให้หลุดมือ จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเอาชนะใจคุณ เพื่อให้ได้ความรักจากคุณอีกครั้ง Ten of Cups การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เมื่อเขากลับเข้ามาง้อคุณ เมื่อคุณให้โอกาส เมื่อคุณให้อภัย เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วมาก จะขอคุณแต่งงานมั่นหมาย จะผูกมัดคุณด้วยสถานภาพ ผูกมัดคุณด้วยกฎหมาย นั่นคือการจดทะเบียนสมรส การมีพิธีการแต่งงาน การป่าวประกาศบอกสังคมทุกคนทั้งสื่อโซเชียลและชีวิตจริง ว่าคุณเป็นของเขา เป็นภรรยาเขา เป็นครอบครัวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำและเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ เพราะเขาไม่อาจที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขได้ถ้าหากต้องสูญเสียคุณ เขารักคุณ เขาอยากจะให้ความยุติธรรมเท่าเทียม ให้สถานภาพความเป็นภรรยา ให้สินสอดนะเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือเป็นทรัพย์สินที่เหมาะสมคู่ควรกับความรักที่ดีของคุณ ใครคนนี้เขารักคุณมาก และเขาพร้อมมากๆแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริงๆ ถ้าคุณโสด เตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์ เตรียมตัวจดทะเบียนสมรส เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนคำนำหน้าได้เลย Queen of Wands การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ให้คุณทำงาน ไม่ให้คุณเหน็ดเหนื่อยต่อสิ่งใด คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนขยัน เขารู้ดีในส่วนนี้ แต่เมื่อเป็นภรรยาของเขา เขาอยากให้คุณอยู่อย่างสุขสบาย นั่งเล่นกับแมวอยู่บ้านเนี่ย แต่งตัวสวยๆ แต่งหน้าสวยๆ รอเขาทำเท่านี้พอ หรือถ้าหากคุณอยากทำงานจริงๆ เขาก็จะให้คุณมาทำงานกับเขา ทำงานในองค์กรหน่วยงานหรือธุรกิจของเขา ทำไปอย่างนั้นทำเอาสังคม นะ แต่งตัวสวยไปเจอสังคม เขาต้องการแค่นั้น เพราะเขาไม่อยากให้คุณเหน็ดเหนื่อย คุณเหนื่อยกับเขามาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่เขาอยากจะดูแลคุณ ทั้งความสุขทางกายและความสุขทางใจ King of Swords พลังงานที่เขาตัดสินใจทำเช่นนี้ เด็ดเดี่ยวมั่นคง ไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนี้ได้ ความรักเดียวใจเดียว ความรักที่จะมีแต่ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความรักที่จะมีแต่ความเที่ยงธรรม พลังงานเช่นนี้คือสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณ Six of Swords ความสัมพันธ์ หลังจากที่เขากลับมาง้อคุณ ทุกอย่างจะพัฒนาเติบโต เป็นกราฟแนวขึ้น ทุกอย่างจะก้าวกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาอยากที่จะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น โดยเฉพาะความเจ็บปวดในหัวใจของคุณ เขาอยากแก้ไข เขาอยากมาเยียวยาบาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะเขา เขาจะใช้ความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยนทั้งหมดที่เขามี กลับมาทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกเชื่อมั่นเชื่อใจในความรักของเขาให้ได้ The Emperor พลังงานใครคนนี้ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีอีโก้มาก ชอบควบคุมความสัมพันธ์ ชอบบังคับบงการ ชอบใช้คำพูดที่รุนแรง คำพูดที่ไม่แคร์ใคร คุณเจอบทบาท The Emperor ผู้โหดร้ายคนนั้นแล้ว ในวันนี้ เขาได้กลับมาด้วยพลังงานใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเขา The Emperor คนนี้ ยอมที่จะทำพลังงานให้สดใสน่ารัก อ่อนหวานอ่อนโยน พลังงานเช่นนี้จะทำเพื่อคุณเท่านั้น มีเพียงคุณที่จะเห็นเขาในเวอร์ชั่นนี้ เวอร์ชั่นที่งุงิจ้าจ๋าจูจินะ เขาจะมีความอ่อนข้อ ออดอ้อนหรือว่าอ่อนโยนกับคุณอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นสถานการณ์ที่จริงจัง ต้องดูแลปกป้องคุณ ต้องมาเปย์มาจ่ายนะ มาดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของคุณ เขาก็พร้อมที่จะให้พลังงานความหนักแน่นเข้มแข็งในการที่ปกป้องดูแลคุณ The Magician พลังงานของคลิปนี้ไม่เกินจริง เทวดานางฟ้าเนี่ย เสกไม้คทาอยู่เบื้องบนเนี่ย ไม่มีทางที่เขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เพราะเขาจะต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต คุณกับเขาเป็นคู่แท้กัน มีพลังงานของบุญสัมพันธ์ มีพลังงานที่เขาจะต้องกลับมาตอบแทนความดีของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะให้ความยุติธรรมกับคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเป็นรักไร้เงื่อนไข ความรักนี้ไม่มีเงื่อนไขใด สิ่งใดที่เป็นความอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญ สิ่งใดที่เป็นรอยยิ้มของคุณเช่นนี้ เขาจะยินดีทำเพื่อคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Influence อิทธิพล คุณมีอิทธิพลต่อใจ เขาอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้หรอก จะต้องกลับมาด้วยพลังงานของการเปลี่ยนแปลงความรักครั้งสำคัญ เขาก็เหมือนเจ้านกตัวเนี้ย เห็นหัวใจน้อยๆนี่ไหม แม้ว่านกตัวนี้จะมีอิสรภาพ สามารถที่จะโบยบิน ไปไกลแค่ไหนก็ได้ จะบินไปให้ห่างไกลคุณไม่ต้องกลับมาอีกก็ได้ แต่เขาไปไม่รอด เพราะความสุข เพราะความรักความเมตตา พลังงานอยู่ตรงนี้ เขาจึงยินดีและเต็มใจที่จะโบยบินกลับมา เพื่ออยากแสดงความรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจ ในความรักความดีของคุณ โบยบินกลับมา เพื่อที่จะทำให้คุณมั่นใจ แม้เขาจะมีอิสรภาพหรือทางเลือกอื่นใด แต่สุดท้ายเขากลับมาเพราะเขาเลือกคุณ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีทางเลือก Rediscovery การค้นพบใหม่ ช่วงขณะเวลาที่คุณห่างเหินห่างไกลกันไปนั้น หรือตัดจบกันไปแล้ว เมื่อเขาได้ทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยใจเป็นกลาง ทบทวนทุกเรื่องราวด้วยสติปัญญา เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ ได้ค้นพบว่าตัวเขาเนี่ยร้ายกาจมากๆ ทำไมจึงได้มีจิตด้านมืดพลังงานลบมากมายถึงเพียงนี้ เขาไม่เคยเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ร้ายกาจแบบนี้ การที่เขามีสติปัญญาสูงขึ้น จึงทำให้เขามองเห็นข้อเสียของตัวเอง ยอมรับข้อเสียของตัวเอง และยอมที่จะเปลี่ยนแปลงมัน นี่คือการค้นพบครั้งสำคัญอันยิ่งใหญ่ เขาจะไม่มีวันเห็นข้อเสียนี้หรือค้นพบสิ่งที่ไม่ดีในตัวเอง ถ้าหากคุณไม่เสียใจ ถ้าหากคุณไม่เจ็บปวดในวันนั้น Balance ความสมดุล คุ้มค่าเหลือเกิน กับเหตุการณ์ทุกอย่างทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา เขาปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจ หรือมีผลต่อความมั่นคงในความสัมพันธ์ เขาจะปรับเปลี่ยนพลังงานให้สมดุล เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะอยากจะเป็นคู่รักที่เหมาะสมคู่ควร มีบุญศีล สติปัญญา เสมอเหมือนสมดุลและเท่าเทียมกันกับคุณ Stretch ยืดออก เขาไม่ได้คาดหวังแค่อยากจะกลับมาคุยนะ ยืดออกเนี่ยหมายถึงระยะยาว คบกันยาวๆนะ เวลาเนี่ยถูกยืดออกไปอยากอยู่กับคุณ จนตายจากกัน พอกลับมาง้อสำเร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ขอมั่นหมายแต่งงาน ขั้นตอนต่อไปก็ทำให้คุณตั้งครรภ์ ผู้หญิงคนนี้เขาท้องเนี่ยนะ ทุกอย่างก็ยืดออกยาวออกไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คือมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นคู่ครอง คู่รักที่ดี อยากอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต Brilliance ความฉลาด เขาขอบคุณนะ ที่คุณทำให้เขาเป็นคนที่ฉลาดขึ้น ตื่นรู้ขึ้น คนที่ฉลาดเนี่ย คือคนที่สามารถมองเห็นข้อเสียของตัวเอง คนที่สามารถยอมรับและยินดีในการที่จะพัฒนาปรับปรุง คุณทำให้เขาฉลาดขึ้น คุณทำให้เขายอมลดละวางอีโก้ อีโก้ทำให้เขาตาบอด ใจบอด มีนิสัยที่ไม่น่ารัก คุณก็ยังอดทนอยู่เคียงข้างเขา วันนี้เขาฉลาดขึ้นแล้ว และความฉลาดอย่างมากที่สุดของเขา นั่นคือการเห็นคุณค่าในตัวคุณ นั่นคือการจะต้องทำให้คุณมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต สิ่งนี้แหละที่เขามองว่าคือความฉลาดอันสูงสุดของเขา นั่นคือการได้เป็นสามีเป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณ พลังงานดีเหลือเกิน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริงๆ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ